บรรยากาศของตลาดตอนนี้มันก็จะเป็นไปได้ว่ามันอันตรายจริงแต่ว่าคำว่าอันตรายเนี่ยเราต้องจับจังหวะให้ถูกต้องคิดว่าสัญญาณตอนนี้มาเนี่ยมันเบรกไม่ยากอยู่แล้วแล้วก็ไป
ค่ะ
1,720 แล้วก็อาจจะข้ามไปถึงโซน killing zone 1,720 1,750 เป็นไปได้แต่ว่าพอไปถึงโซนนั้นหลังสงกรานต์พอดีมันควรต้องเป็นช่วงเวลาที่เราต้องขายของเพราะว่าพอเข้าสู่ไตรมาส
ค่ะ
2 แล้วเนี่ยในแง่ของ fundamental แล้วไม่มีตัวช่วยปัจจัยบวกต่างๆที่เคยลุ้นตอนที่เราคุยกันเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับคุณนิน่ารวมไปถึงวันจันทร์ที่คุณพี่เอกก็
ค่ะ
ครับ
คือมันก็จบไปแล้วสัญญาซื้อทุกอย่างที่เรารอคอยนิ่งนิ่งนิ่งรอ
เออ
breakout คือมันปรากฏแล้วมันจะไม่มีตัวช่วยอะไรอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เตรียมไปเจอตอนปลายนะฮะแล้วไตรมาส 2มีอะไรที่จะเป็นความหวังเราไหมเดิมทีผมเคยคิดว่าการเมืองจะเป็นความหวังให้กับเรา
อืม อ่ะแล้วล่าสุดไม่เป็นแล้วเหรอ
พอผมเห็นอาการการปราบเรื่องของหวย นะออนไลน์ ผมเห็นล่าสุดผมเห็นล่าสุดเรื่องของการที่DSI
<laughs> จริง ค่ะ
ไปลุย เชียงรายเชียงใหม่ ผมเห็นอาการแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนอาการปราบพยศมากกว่าปราบโจรผู้ร้าย
ค่ะ นี่
ผมเลยรู้สึกว่า
<laughs>
การอภิปรายการประชุมสภาสมัยสามัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้แม้ว่าจะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจก็น่าจะฝ่าไปได้
ค่ะ
อืม
นี่
นะครับแล้วต่อให้ตอนนี้เนี่ยกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับการบัตร2ใบเนี่ยนะครับมันก็ยังอยู่ใน
อืม
ค่ะ
ชั้นกรรมาธิการเท่านั้นเอง
ครับครับ
ถือว่าช้ามากนะครับ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญไหมหรืออาจจะไม่เปิดเลยพอไม่เปิดเนี่ยโหกว่ากฎหมายลูกนี้จะผ่านสภากว่าจะให้ก.ล.ต.ตรวจกว่าจะยื่น ทูลเกล้ารอการโปรดเกล้ามันจะเลยเดือนกรกฎาคม
โอ
ก็เป็นไปได้ว่า
้
ก็คงเป็นไทม์ไลน์สุดท้ายที่จะมีการยุบสภาก็คืออาจจะเป็นรอให้เอเปกผ่านไปก่อน ลอง
ครับ
อืม
นึกภาพนะฮะโหถ้ารอไปถึงขนาดนั้นนะครับ
โอ้ ยาวนะ
ใช่ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันแบบนี้ไม่มีความหวังอะไรเลยแบบนี้ตลาด
โอ้โห
จะเป็นยังไงสองไตรมาสไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรที่จะ
เออไตรมาสสองไตรมาสสามจะทำยังไงถ้าเกิดช้าขนาดนี้
ไม่มีความหวังเลยใช่เพราะว่าผมมองว่าความหวังเดียวที่จะช่วยตลาดได้ก็คือความหวังในการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ถ้ามันไม่มีก็ความจริงก็จะปรากฏว่า
อืม อืม
earning ของตลาดมันแย่
อืม
นะครับแล้วก็ซบเซาเราหาการเติบโตไม่ได้บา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 นะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะสไลด์ลงมาเรื่อยๆแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ panic อย่างที่คุณนินากังวลต้อง
โอ้โห อ่า
ครับ
ห่วงมันจะเป็น sideway down ลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืมอืมแต่มันทำให้เราอึดอัดถึงขั้นแบบว่า
อืม
ใช่
ลงทุนปุ๊บเนี่ยตัวจะขึ้นเนี่ยยากมากเลยนะคะเออ
ใช่ ใช่ ก็คือต้องเลือกหุ้นให้ระมัดระวังมากขึ้น
ค่ะ
นะครับบริหารพอร์ตให้ดีมากขึ้นก็
ค่ะ
มันก็มีบทเรียนมาแล้วตั้งแต่สมัยเมื่อปี 2017-2018 นะครับ
อ่าฮะ
ติดหุ้นกันเป็นตับเลยตอนนั้นนะครับ
เออเออเออ
เพราะว่ามันเหมือนจะขึ้นแต่ก็ไม่ขึ้นแล้วก็
จริง ค่ะ
เราก็โดนหลอกต้มกบกันไปเรื่อยๆนะครับก็
อืมอืม
ครั้งนี้ผมคิดว่า หลังจากสงกรานต์ก็อาจจะถือเงินสดให้เยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เงินลงทุนที่ลงทุนในหุ้นก็อาจจะเน้นไปทางด้าน trading มากขึ้นนะครับ
ครับ
นี่
เข้าออกให้เร็วมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามกลุ่มหุ้นที่น่าจะเอาตัวรอดได้ในช่วงนั้นผมก็เชื่อว่าก็มีนะฮะเช่นหุ้นใน
ค่ะ ค่ะ
SET 50ส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็ไม่น่า
อืม
จะมีปัญหามากนักแต่มันไม่ขึ้นหรอกเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้ลงเยอะนะครับเช่น
อืม
ครับ
กลุ่มค้าปลีกกับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมักจะมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างดีในยามที่
ค่ะ
ไทยเนี่ยเจอเรื่องของเงินเฟ้อนะครับในยามที่เศรษฐกิจมันตกต่ำเนี่ย
ค่ะ
พวกค้าปลีกพวกโรงพยาบาลเนี่ยเอาอยู่ในหลายๆรอบที่ผ่าน
ครับ
อืม
มานะครับ
ค่ะ
อืม
โอเคอย่างนั้นแนะนำเลยไหมคะสองตัวสองกลุ่มนี้เลยไหมคะพี่ประกิต
อ๋อคงไม่ครับช่วงนี้เรา
ค่ะ
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามก็ต่อเนื่องตั้งแต่วันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็คุยพี่เอกแล้วว่าผมเน้นไปที่ตัวกลางตัวเล็กก็ต่อเนื่องจากวันศุกร์แล้วด้วยก็คือ BE8 ใช่ไหมฮะเน็ตเอซีเคียวผมจำ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
ได้นะฮะ ตัวนี้
ใช่ใช่
ก็วันนี้ก็มาออกดอกออกผลได้ค่อนข้างดี
อ่า
ค่ะ
ครับสัปดาห์หน้าเนี่ยผมชอบอะไรบ้างนะครับ
ชอบอะไรบ้างครับ
ผมชอบ ตัวนุสาเอาขอไปชโยก่อนชโย
อ่า
โอ้ค่ะใช่โย
นะฮะโอ้โหนี่เด่นชื่อขนาดนี้เลย
เออ คนเล่นพวก AMC เยอะมากในสัปดาห์ต้นต้นสัปดาห์นะพี่ประกิตไม่รู้มีข่าวอะไรหรือเปล่า
นี่ นี่ คนที่เทรดจริงนี่อย่างนี้เลยในเบอร์เห็นไหมคุณประกิตชูมืออย่างนี้เลยเห็นไหม
อ๋อเหรอมีคนเทด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาเขา
ค่ะ
ลุ้นกันไง
อ๋อ
อ่ะ
คือ
ค่ะ
อาทิตย์หน้าดีกว่าชัยโยชัยโย
ชโยที่นั่นเนี่ยชโยนะครับอีกตัวหนึ่งก็ ผมมองตัวนุสา ดูเหมือนจะมี
ค่ะ
story เข้านะครับข่าวเยอะเหลือเกินช่วงนี้ก็อาจจะมี แรงขับเคลื่อนขึ้นไปก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็ INSET นะครับ
อินเซ็ตนะคะ
ก็3ตัวลองเป็น โหมดเก็งกำไรนะฮะ trading นะ
อืม
ค่ะ
ครับคือช่วงนี้เนี่ยตลาดมันเป็นแบบนั้นเราก็ต้องปรับตัว
ครับ
นะครับ
อ่า
เป็นปลาซักเกอร์นะฮะทนได้ทุกสภาวะนะครับก็ปรับตัวฮะ